สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของเรื่องราวที่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับให้ความสนใจก็คือในเรื่องของ ที่รัฐบาลนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีมาตรการในการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละพันบาทนะครับซึ่งก็ ผ่านที่ประชุมกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรเสนอมาเมื่อวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็ตอนแรกก็เป็นในเรื่องของให้ช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อยบาทยี่สิบไร่แต่เปลี่ยนเป็น เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าก็คือเปลี่ยนเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกินสิบไร่นะครับ ทีนี้ประเด็นที่หลายๆท่านให้ความสนใจก็คือ แล้วจะได้เมื่อไหร่นะครับในส่วนของไร่ละพันบาทนะครับเป็นในเรื่องของเงินช่วยเหลือ เก็บเกี่ยวข้าวนาปีช่วงนี้นะครับ ซึ่งตามการเปิดเผยของนะครับ คุณจุลพันธ์นะครับ จากการเปิดเผยของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับสำหรับไทม์ไลน์หรือว่าระยะเวลาของเงินในส่วนของ ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับไทม์ไลน์ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนกระทรวงเกษตรเสนอนะครับ กระทรวงเกษตรเสนอแล้วก็หลังจากนั้น วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็น่าจะเข้าที่ประชุม ในคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวหรือว่านบขนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะเสนอครม.ต่อไปซึ่งตามการเปิดเผยของคุณจุลพันธ์นะครับคาดว่า เร็วสุดนะครับน่าจะปลายปีนี้นะครับก็อยู่ที่ช่วงไทม์ไลน์นะครับช่วงเวลาที่ น่าจะได้รับก็คืออยู่ในช่วงปลายปีก็คือประมาณ ปลายธันวาคมนะครับประมาณปลายธันวาคมถึงต้นปีหกแปดก็คือถึงประมาณมกราคมนะครับเพราะฉะนั้น จับตาดูดีๆนะครับช่วงปลาย ธันวาคมนะครับหรือว่าปลายปีนี้กับช่วงมกราคมปีหน้าปีหกแปดนี่ก็คาดว่าน่าจะได้ใช้ในส่วนของ ค่าช่วยในการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้กระทรวงเกษตรผ่านกระทรวงเกษตรมาแล้วนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปเสนอในส่วนของคณะกรรมการ นโยบายและบริหารจัดการข้าวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เสนอครม.ก็น่าจะดำเนินการในเรื่องเบิกจ่ายนะครับ ซึ่ง ตามการเปิดเผยนะครับคาดว่าจะจ่ายใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงปลายปีนี้หรือถึงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับที่มาของโครงการนี้ตอนแรกมีสองแบบนะครับก็คือก่อนหน้านู้นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่เสนอมาก็คือในเรื่องไม่มีแล้วไร่ละพันนะครับก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยคนละครึ่งนะครับแต่ก็มีเสียงต่อต้านจากพี่น้องเกษตรกรผ่านสสในพื้นที่นะครับพี่น้องชาวนาสสในพื้นที่ แล้วก็หลังจากนั้นกระทรวงเกษตรก็เสนอก็คือใช้งบเท่าเดิมก็คือปุ๋ยคนละครึ่งเปลี่ยนเป็นช่วยเหลือไร่ละห้าร้อยบาท คนละไม่เกินครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ หลังจากนั้นก็มีข้อเรียกร้องจากพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับว่าควรจะเปลี่ยนเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกินสิบไร่ดีไหมเพราะว่า โดยทั่วไปเนี่ย คนที่มีนาเยอะ ยี่สิบ ไร่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายใหญ่ส่วนพี่น้องเกษตรกร รายย่อยเนี่ยจะมีนาไม่เยอะนะครับก็คือไม่เกินไร่ไม่เกินสิบไร่เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายไร่ละพันไม่เกินสิบไร่จะได้ เยอะกว่านะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับ ทีนี้ดูหัวข้อข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับสำหรับข้อเสนอการจ่ายโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาททางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อเสนอหลายแบบเช่นการให้ไร่ละห้าร้อยบาทจำนวนยี่สิบไร่ และการให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจำนวนสิบไร่นะครับ ซึ่งเราดูภาระงบประมาณด้วยนี่คือคำกล่าวของจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ขออภัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็เราดูภาระงบประมาณด้วยเพราะมีความจำเป็นจะต้องเอาเม็ดเงินไปช่วยเหลือเกษตรกรในหลายมิติ หากไร่ละห้าร้อยบาทคนที่มีนาเยอะยี่สิบไร่จะได้เงินครบแต่คนที่มีที่ดินน้อยกว่าจะได้น้อยกว่า ดังนั้นส่วนตัวมองว่าอยากเห็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทสิบไร่นะมากกว่าเพื่อให้คนที่มีนาน้อยได้ประโยชน์นะครับเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำซึ่งรัฐบาลจะเน้นช่วยเหลือคนตัวเล็กรัฐมนตรีช่วยคลังกล่าวนะครับ สำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะใช้งบประมาณตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับ ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกสนะครับโดยธกสออกให้ก่อนซึ่งเบื้องต้นจะใช้เงินน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วใช้ไป ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเหลือประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทหรือว่าตัวเลขก็คือ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนิดๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ อาจจะเป็นข่าวดีต้อนรับในส่วนของปีใหม่นะครับเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องชาวนานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เกษตรกรรายย่อยก็จะได้รับผลประโยชน์มากกว่าเนื่องจาก แทนที่จะให้ไร่ละห้าร้อยไม่เกินยี่สิบไร่ก็ปรับเป็น ไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกินสิบไร่นะครับก็ครัวเรือนหนึ่งก็ได้ถ้าได้เต็มๆนะครับก็คือหมื่นบาทเท่ากันนะครับ ก็ การจ่ายเงินก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตสถานการณ์ไทม์ไลน์นิดหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มีมตินะครับ ที่ประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตามไทม์ไลน์คือประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุม คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบขนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าผ่านนะครับ ถ้าผ่านนบขก็จะเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่เป็นขวัญกำลังใจให้กับ พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนานะครับ ซึ่ง ปีนี้ช่วงแรกจะมีการช่วยเหลือในเรื่อง ปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ ซึ่งก็เมื่อวิเคราะห์แล้วปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย แทนที่ประโยชน์จะไปตกกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็ จะไปตกกับในส่วนของ นายทุนที่ขายปุ๋ยแทนนะครับ ก็พอมีมาตรการในส่วนของ เปลี่ยนเป็น ช่วยเหลือปัจจัยผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาท ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่นะครับ ก็ถ้าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือ สองหมื่น บาท ก็ลดลงมานิดนึงก็ครึ่งหนึ่งนะครับ จาก สองหมื่น บาท ถ้าได้เต็มที่นะครับ ต่อครัวเรือนก็เหลือ หนึ่งพัน บาทนะ ขออภัยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนานะครับ ปีนี้ข้าวก็ราคาดีด้วยนะครับ ก็บางพื้นที่ข้าวหอมมะลิก็แตะไปหมื่นกว่านะครับ ก็เป็นเป็นเป็น สิ่งที่ดีในส่วนของเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในช่วง ก่อนที่จะถึงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ข้อมูลจากไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็ข้อมูลจาก ไทยรัฐออนไลน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ